สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นเกี่ยวกับการคิดเงินแบบ ที่เราใช้กันจริงๆนะครับ ว่าขายของนะครับ ก็สำหรับคนที่ ไม่มีเวลาดูนะครับ ก็เอาดูคลิปนี้คลิปเดียวจบ นะครับ ก่อนอื่นแนะนำว่าให้ตั้งมาที่ระบบปริ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ให้มาเป็น F ก็คือแสดงผลตามจริง ส่วนตรงนี้ก็ดันมาที่เลข6ครับ หรือว่าดันมาอันไหนก็ได้ไม่มีผลอะไรละเพราะตรงนี้เป็นแสดงผลตามจริงละ คือปุ่มอื่นเนี่ยถ้าเราใช้ไม่เป็นก็ไม่สำคัญมากครับ ดูอย่างนี้เลยนะครับ สมมติเราขายของนะครับ 10 บาท ชิ้นหนึ่งนะครับ 10 บาท ชิ้นที่2 20 บาท ชิ้น3 30 บาท นะครับ แล้วก็ชิ้นที่ อันนี้ 50 บาท ก็ยอดรวม 110 บาทใช่ไหมครับ เรากด ดาว ยอดจะโชว์ดาวตรงนี้ครับ แล้วก็เป็นยอดสรุป 110 บาท แล้วถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่าเนี่ย 110 บาท ลูกค้าให้ 200อ่ะ เราทำยังไง เราก็ 200 ลบ ดาว แล้วก็ G ดาว ก็ทอน 90 บาท นะครับ อันนี้คือวิธีแบบโบราณ ส่วนดาวกับ G ดาวนี่ก็ อยากรู้ไปดูคลิปก่อนๆนะครับ มีรายละเอียดมากกว่านี้ อันนี้คือแบบ โบราณ เอาแบบใหม่ ถ้าสมมุติมีแท็กอะครับทำไง40 บวก อันนี้ให้มันเป็น101แล้วเรากดแท็กบวก กดแท็กบวกได้ 107 บาท คือราคารวมแท็กรวมแท็กแล้วเป็น 107 บาท 107 บาทตรงเนี้ยคือเราไม่มีวิธีนะครับว่าจะทำไงให้มัน ให้ 200 แล้วก็ทอนเท่าไหร่เงี้ยก็ใช้วิธีกด CA ก็ได้ครับ แล้วก็ทวนยอดใหม่ทวนยอดซ้ำ107 บาท 200 ลูกค้าให้มาลบ แล้วก็กดดาว มันจะขึ้นมาเป็น 93 ครับ คือเงินทอน วิธีนี้ก็ได้ แต่ ถ้าเก่งกว่านั้นก็ใช้นี่ครับ M บวก M ลบเนี่ย แต่ว่าค่อนจะ advance นิดนึง เดี๋ยวผมเอาไว้ เก็บไว้คลิปหลังๆแล้วกัน แล้วก็มี วิธีที่ง่ายกว่านั้น เพราะว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยมันมีปุ่ม change change แปลว่าเงินทอนนะครับ ลองดู ผมทำให้มันครบ ประมาณ100แล้วกัน100 101เอาไม่เป็นไร 110 บาท กดดาว ลูกค้า ยอดขายของทั้งหมด110 บาทอันนี้กรณีขายไม่มีแวตนะครับไม่มีแท็ก110 บาท ลูกค้าให้2เราก็บอกลูกค้า110 บาทครับลูกค้าให้แบงค์ให้200มาก็200แล้วกด change เลย ตรงนี้มันจะขึ้นเป็น200บรรทัดแรกเป็น2 2บรรทัดที่2เป็น94ก็คือ change เงินทอน90 บาท เท่านี้จบเลยแล้วก็พอตีบิลใหม่กด CA ให้เป็นนิสัย นะครับ กรณีมี VAT แล้วกันมี VAT บวก VAT 107 บาท107 บาทก็ เหมือนเดิมก็คือ กด200 change เลยลูกค้ามา200 change ก็เหลือ93 บาท โอ้ปุ่มนี้โอเคมากเลย Casio นี่แบบว่าเข้าใจผู้ใช้อย่างแท้จริงครับ ก็ฟังก์ชันนี้แหละ กับฟังก์ชันอันนี้ครับทอน93 บาท ฟังก์ชัน reprint นะครับ เนี่ยครับ ออกมาเหมือนเดิมเดี้ย นะครับ อันนี้ครับคือวิธีที่แบบแม่ค้าเขาใช้กัน ส่วนรายละเอียดการ set tax อะไรเงี้ยผมสอนแล้วนะครับ ดาว G ดาวสอนไปแล้ว reprint ใช้ไปแล้ว change ก็คือในคลิป นี้ตะกี้นี่เอง แล้วก็ที่ควรทราบก็เช่น ปุ่มเนี่ยครับปุ่มนี้คือปุ่มลบทีละตัว อันนี้คือปุ่ม ลบทุกตัวบนหน้าจอ แต่ไม่ได้ลบข้อมูลก่อนหน้านี้นะครับเช่นเรามี11บวก22บวก33บวก เราจะกด44บวกใช่ไหมเรามือลั่นเป็น อะไรเงี้ยเราก็มือลั่นแล้วก็สมมติต้องการลบทีละตัวก็ลบเท่านี้ แล้วก็ใส่ค่า ปุ่มต่อไปเป็น เราต้องการเป็น555ใช่ไหมครับ5555เราลบใช้วิธีลบทีละตัวก็ได้ หรือว่าเราลบทั้งพจน์อันนี้คือลบทั้งหน้าจอนะครับ ลบทั้งหน้าจอแล้วก็กดใหม่ ใช้ไม่เหมือนกันนะครับนี่ลบทีละตัวนี่ลบทั้งหน้าจอส่วน CA นี่เคลียร์เครื่องทั้งหมดแล้วก็ตั้งต้นกันใหม่เลยข้อมูลก่อนหน้านี้หายหมด แต่ว่าถ้าลบอันนี้กับลบอันเนี้ย ไอ้112233เนี่ยยังอยู่เห็นไหมครับมันปริ้นออกมาแล้วยังอยู่ เครื่องคิดเลขตั้งโต๊ะธรรมดาก็ใช้วิธีนี้ครับ อย่าไปงงบางคนเคลียร์เครื่องคำนวณใหม่โดยการใช้กดปุ่ม C อะไรเงี้ยซึ่ง เดี๋ยวผมให้ดูครับ ซึ่งเนี่ยครับมันก็มีเหมือนกัน อันนี้ลบทีละตัว อันนี้ลบทั้งหน้าจอ นะครับ ไม่ใช่ CA นะครับ สมมติบางคน บวกลบคูณหารอะไรไปแล้ว แล้วแบบต้องการเคลียร์เครื่องกดปุ่ม C แล้วก็มาบวกมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วค่ามันพลาดเงี้ย ก็ มีแต่ว่ามาว่าทำไมเครื่องรวนอะไรเงี้ย จนเราต้อง ทำความเข้าใจครับว่า <laughs> มันลูกค้าต้องกด CA ครับ CA คือเคลียร์ทุกอย่าง อันนี้ครับ จบ ถ้าขี้เกียจจำไม่ได้ จะเคลียร์เครื่องกด CA อย่างเดียวเลยครับ แล้วก็จริงๆมันกดทีเดียวก็พอนะครับ แต่แนะนำว่ากด2ทีแล้วกัน เอาชัวร์ นะครับ ส่วนเดี๋ยวยังมีฟังก์ชันอื่นที่เรายังไม่สอนนะครับ ถ้าตามมาถึงคลิปนี้ อันไหนอะ MM Memory แล้วก็ตัว Cross Sell โอ้ Cross Sell Margin อันนี้ยากมากเลย มีอันนี้ครับ บวกลบ บวกลบ สมมติเราเอา ลบ200บวก100อย่างเงี้ย บางทีงง เราใช้ลบ200บวก100นะครับ เราอาจจะใช้วิธี ลบ200บวก100ลบ200บวก100ก็100บวกก็ได้200ลบก็ได้ มันก็ออกมา100เป็นลบ100เป็นสีแดงนะครับ ลบ200บวก100หรือว่าเราก็กดเป็น200แล้วกดประจุลบแล้วก็กดบวก ก็100บวก อันนี้ก็ออกมาเป็นลบ100เข้าใจป่ะครับ ถ้าเอาลบ200ให้กด อีกที ลบ200บวก100ก็เป็น200ลบ นี่คือลบ200ใส่ค่า บวก100ใส่ค่า ก็เป็นลบ100หรือว่าสลับพจน์เองเป็น100บวก200ลบ ก็เป็นลบ100เหมือนกันหรือ ลบ200บวก100ได้แค่เนี้ยจบ ประจุตรงนี้ครับกดได้ สำหรับ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ เรียบร้อยครับขอบคุณครับ